สวัสดีเด็กๆนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ STEM and Stay นะคะในครั้งที่สองนะคะ เมื่อวานเราได้เจาะรูนะคะที่ก้นแก้วไปแล้วนะคะหนึ่งใบแล้วก็เอาเมล็ดนะคะแช่น้ำเอาไว้ หลังจากแช่น้ำแล้วนะคะ ของเด็กๆครูโมคิดว่าก็น่าจะเป็นเหมือนกัน คือเราจะได้เมล็ดส่วนที่จมน้ำแล้วก็ลอยน้ำถูกต้องไหมคะ ส่วนที่ลอยน้ำค่ะ คือส่วนที่เขาเรียกว่าเมล็ดฝ่อก็คือมีน้ำหนักเบานะคะ ต้นพืชเขาอาจจะไม่งอกนะคะ จึงทำให้เบาแล้วก็ลอยน้ำในส่วนที่อยู่ก้นแก้วค่ะ นั่นคือเมล็ดที่สามารถใช้งานได้วิธีการนะคะเด็กๆ เดี๋ยวครูโมนะคะ ก็จะเอาตากเอาเมล็ดที่ลอยออก นะคะ จากนั้นในส่วนของเมล็ดที่จมนะคะ ว่าเราจะทำยังไงนะคะ เด็กๆเอาแก้วนะคะ อีกใบหนึ่งที่ยังไม่ได้เจาะค่ะนะ ใส่ผ้าขาวบาง อาจจะหาอะไรรัดไว้หน่อยหรือว่าจับก็ได้ นะคะ ให้ลงรูนิดนึง เสร็จแล้วเราค่อยๆกรองนะคะ กรองเอาเมล็ด ใช้ทิชชู่ก็ได้นะคะ แต่ว่าทิชชู่เนี่ยเขาจะมีความเหนียวแตกต่างจากผ้านะคะ ก็อาจจะต้องเทน้ำออกก่อนนะคะ ให้เหลือน้ำไม่น้อยแล้วค่อยใช้ทิชชู่กรอง อ่ะทีนี้นะคะ เรามีเมล็ดนะคะที่กรองแล้ว แล้วก็เป็นเมล็ดที่เราคัดแยกแล้วว่าเขาสามารถปลูกได้ขึ้นนะคะ มีแก้วที่เจาะรูแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา ทำการเพาะเมล็ดก่อนนะคะ ทีนี้ดินค่ะที่ครูโมให้จะมีทั้งหมดสามแบบนะคะ จริงๆมีดินสองแล้วก็แกลบดำหนึ่งนะคะ ในถุงใหญ่ๆ ถุงที่ใหญ่ๆ เยอะๆเนี่ยค่ะ หนักที่สุดนะคะ อันนี้เป็นดินผสมปุ๋ยที่ครูโมผสมไว้ให้แล้ว เราจะยังไม่ใช้ในขั้นตอนการเพาะเมล็ด นะคะ เพราะว่าเมื่อผสมปุ๋ยแล้วค่ะ ความเข้มข้นของสารอาหารเขาจะสูงนะคะ เมล็ดของเราค่ะยังเล็กอยู่ ต้นพืชของเรายังเล็กอยู่ เขาไม่สามารถปลูกขึ้นกับดินที่มีสภาพความเปลี่ยนแปลงสูงขนาดนี้ได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้เราจะใช้ก็ต่อเมื่อต้นพืชเขาแข็งแรงพอสมควรแล้วนะคะ ยังไม่ใช้ เก็บ อ่ะถัดมาจะเหลือสองประเภทค่ะ อันนี้เป็นดินธรรมดานะคะ ดินเปล่าๆที่ครูโมไม่ได้ผสมอะไรเลยนะคะ อยู่ในถุงเล็ก ถุงหูหิ้วเล็ก กับตัวนี้ให้มาสองถุงนะคะ คือแกลบดำ นะคะ แกลบดำนี้จริงๆเราไม่ใช่ดินนะคะ แกลบตรงนี้นะคะ แกลบขาวกับแกลบดำหน้าตา จะเป็นประเภทเดียวกัน อันนี้คือแกลบขาว นะคะ แบบเดียวกันตัวนี้ค่ะ เราจะมาใช้โรยเอาไว้ที่หน้าดินหลังจากปลูกพืชแล้วนะคะ เพื่อปกป้องเจ้าเมล็ดพืชค่ะ ไม่ให้หลุดปลิวนะคะ แล้วก็เก็บความชื้นนะคะ เวลาเรารดน้ำก็จะลดแรงกระแทกได้ด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาปลูกกันนะคะ ทีนี้ของเด็กๆเป็นแกลบดำนะคะครูโมขออนุญาตใช้แกลบขาวแล้วกัน เวลาโรยเนี่ยสีจะได้ตัดกับดินเด็กๆจะได้ดูรู้เรื่อง นะคะ อ่ะทีนี้เราก็ตามที่เราเคยปลูกต้นไม้ปกติเลยค่ะเด็กๆเทดินเข้ามาลงมานะคะใส่ในแก้วนะคะถ้าเป็นไม่ได้เนี่ยอยากให้ใช้มือนะคะเด็กจะได้สัมผัสความรู้สึกระหว่างการแตะดินกับแกลบเขาจะไม่เหมือนกันแกลบเขาจะมีความเบาๆนะคะสักๆนิดนึงนะคะจับแล้วเดี๋ยวค่อยไปล้างมือก็ได้ค่ะเด็กๆโอเคเราก็ใส่ลงไปในกระถางเด็กๆไม่ต้องกดนะคะไม่ต้องกดนะดินนะคะชื่อเขาว่าดินร่วนเพราะฉะนั้นดินของเราค่ะก็พยายามทำให้เขาร่วนมีอากาศนะคะแทรกอยู่ในเนื้อดินพอพอประมาณนะคะถ้าเขาติดกันเกินไปเนี่ยเดี๋ยวเวลารากของต้นพืชเขาโตขึ้นแล้วอะค่ะเขาจะชอนชัยหาอาหารได้ยากนะคะกดบ้างแค่ให้พอมันอยู่แต่ว่าไม่ต้องกดแน่นนะเดี๋ยวเราใส่ไปนะคะจนถึงสักประมาณข้อบนของแก้วแก้วของเราจะมีขีดๆใช่ไหมนะคะเราก็จนถึงข้อข้อบนของขีดเล็กๆนะคะประมาณนั้นจากนั้นค่ะเด็กๆเอาต้นพืชที่เรากรองแล้วเมื่อกี้นะคะถ้าใครมีช้อนเล็กๆหรือว่าอุปกรณ์เล็กๆอะค่ะสามารถเอาต้นพืชเนี่ยโรยให้กระจายกระจายกันเมื่อเขาโตแล้วนะคะเราจะได้เอาต้นกล้าเนี่ยขึ้นมาปลูกใหม่ได้ง่ายๆแต่ว่าถ้าหนูโยนลงไปติดกันเลยเป็นพืชเลยสิบ สิบ สิบห้าเมล็ดอยู่ในจุดเดียวกันเวลาเขาโตเขาจะแย่งกันขึ้นนะคะแล้วเราจะเอาต้นกล้าออกมาปลูกยากนะคะให้วางกระจายกระจายหน่อยนะคะอาจจะใช้ช้อนช่วยเขี่ยก็ได้ค่ะเดี๋ยวคุณโมค่อยๆวางลงเบาๆนะคะเม็ดเขาเวลาเขาโตแล้วค่ะเขาจะมีเมือกๆนิดนึงนะคะเด็กๆเกิดจากการแช่น้ำนะคะเราก็อันนี้ก็ระวังนิดนึงนะคะโอเคตรงนี้ใช้ช้อนช่วยน่าจะง่ายกับเด็กๆมากกว่านะคะพยายามวางให้กระจายกระจายกันนะเขาจะฟิลเหมือนไข่กบนิดนึงโอเคจากนั้นค่ะนะเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาดินนิดหน่อยพอค่ะโรยบางๆพอนะคะโรยเหมือนซอเบต์อะโรยเกลือเงี้ยบางๆพอนะคะแล้วเราก็เอาแกลบดำนะคะในถุงถุงเล็กเนี่ยหนึ่งถุงก็พอแล้วนะคะที่คุณโมให้ไปสองถุงคือเผื่อเอาไว้สำหรับบางคนอยากปลูกสองแก้วแบบนี้นะคะ เราก็เอาแกลบครูโมจะใช้เป็นแกลบขาวนะคะเด็กจะได้ดูง่ายเนี่ยค่ะเราโรยข้างบนแค่นั้นเอง ไม่ต้องโรยสูงมากนะคะ แกลบตรงนี้เขาจะใช้เป็นตัวลดความเร็วนะคะ ความแรงของน้ำเวลาเรารดน้ำไป อ่ะเด็กๆคะเวลารดน้ำนะคะ เราเนื่องจากว่าต้นพืชของเราเล็กมากใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆเทน้ำลงไปโคมเดียวเนี่ยนะคะ ต้นพืชเขาอาจจะโดนแรงน้ำอะค่ะนะคะทำให้เคลื่อนย้ายจากที่ที่เราปลูกลงไปอีกนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะมีแกลบกลบแล้วก็ตามนะคะ อย่าลืมว่าเมล็ดพืชของเราเบาแล้วก็ยังเล็กอยู่นะคะ ไม่สามารถทนต่อแรงกระแทกได้ขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องหาวิธีนะคะ ในการชะลอนะคะ ชะลอแรงกระแทกของน้ำนะคะเดี๋ยวครูโมยกตัวอย่างเช่น นะคะ สมมุติว่า ถ้าเราเทน้ำลงไปตรงๆเทจากสายยางอย่างเงี้ยนะคะ ดูนะความใหญ่ของเขาอะ เห็นปะเด็กๆเห็นไหมคะว่าน้ำมันใหญ่มากเลย ทีนี้เราก็เลยจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่เอาไว้ใช้ชะลอหรือทำให้สายน้ำของเราเล็กลงนะคะ ถ้าอย่างเป็นบัวรดน้ำคือเขาก็จะมีเจาะจุดเล็กๆรูๆไว้ตรงนี้ค่ะนะคะ เพื่อให้น้ำของเขาเนี่ยค่ะเป็นสายนะคะ เดี๋ยวดูก็จะต่างจากที่ครูโมเทเมื่อกี้ นะคะ น้ำสายน้ำเขาก็จะเล็กลง อย่างนี้นะคะ เพียงแต่ว่าตัวบัวรดน้ำเนี่ยก็ยังแรงเกินไปอยู่ดีนะคะสำหรับการที่จะลดตัวเจ้าเมล็ดพืชเล็กๆของเราตรงนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ต้องหาวิธีนะคะ ง่ายๆนะคะ บางคนอาจจะเอาฝาขวดมาเจาะเป็นรูเอาเข็มเจาะเป็นรูๆเล็กๆเลียนแบบกับบัวฉีดน้ำก็ได้ นะคะ หรือ เราใช้ช้อนกับแก้วน้ำนะคะ เราก็ เทน้ำใส่ช้อนเลยค่ะง่ายๆนะคะ แล้วเด็กๆก็ค่อยๆจากช้อนเนี่ยค่ะค่อยๆเทลดลง อย่างเงี้ยเบาๆ เบามือที่สุดอย่าลืมว่าน้องพืชเราเป็นน้องเล็ก นะคะ อ่าอย่างเงี้ยพืชเขาก็จะไม่กระจาย ค่อยๆเทอย่าเทพรวดนะ หรือบางคนบอกว่าคุณโมขาถ้าหนูหาช้อนลำบากก็ไม่เป็นไรเราก็มีมือนะคะ เด็กๆก็เทใส่มือได้เลย นะคะ ระวังหกนิดนึง มันจะมีน้ำไหลจากมือใช่ไหมก็เอาตรงนี้แหละค่ะ แต่ว่าหนูหย่อนต่ำๆหน่อย หลักการคือเด็กๆ ต้นกะเพราชอบน้ำแต่ไม่ชอบน้ำขังนะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเจาะรูเพื่อให้น้ำส่วนเกินที่เขาไม่ใช้อะค่ะไหลออกมานะคะ แล้วก็ชอบแสงแดด เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องเอาตรงนี้ไปวางไว้ในที่ที่มีแสงแดด แต่แดดไม่แรงจัดนะคะ ให้มันพอร่มๆหรือแดดลำไรลำไรแดดช่วงเช้าช่วงเย็นอย่างเงี้ยกำลังดี แต่ถ้าเจอช่วงเที่ยงแล้วเนี่ย เด็กๆอาจจะหาอะไรมาคุมให้เขาหน่อยนิดนึงเพราะมันร้อนเกินไป นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาบันทึกการทดลองของเราเดี๋ยวครูโมจะพาไปดูวิธีการเช็คสมุดบันทึกค่ะ อ่ะเด็กๆคะทีนี้เดี๋ยวครูโมนะคะก็จะมาบอกวิธีการใช้งานเจ้าตัวแผ่นพับนะคะตัวนี้จะเป็นแบบบันทึกของเรานะคะเด็กๆสังเกตที่มุมบนเห็นวันที่ไหมแสดงอันนี้คือวันที่ยี่สิบเจ็ดคือวันที่เราเริ่มเพาะนะคะเจ้าวงกลมทั้งหลายเนี่ยวงกลมสีเหลืองวงกลมทุกสีเลยที่อยู่ในแผนที่ของเราหมายถึงอะไรนะคะวงกลมเหล่านี้ค่ะหมายถึงวันนะคะที่เรารดน้ำเราจะไม่ได้เก็บข้อมูลกันทุกวันวันไหนที่ให้ถ่ายรูปส่งเด็กๆก็ถ่ายนะคะตามนี้เห็นไหมอย่างเช่นวันที่สามกันยาครูโมบอกมีถ่ายรูปส่งเด็กก็ถ่ายเฉพาะวันนั้นส่วนวันอื่นๆค่ะยังไม่ต้องถ่ายรูปส่งแต่ให้เด็กเช็คว่าวันนั้นรดน้ำแล้วหรือยังนะคะเป็นการกันลืมเฉยๆนะอย่างนี้ทีนี้ในส่วนของวันนี้นะคะวงกลมตรงนี้หมายถึงอะไรขั้นตอนที่หนึ่งครูโมบอกว่าให้ดูที่เบบีกะเพราใช่ไหมคะถ้าใครฟังจากคลิปไม่ทันนะคะหรือชอบวิธีการอ่านมากกว่านะคะในแผ่นพับอีกหน้าหนึ่งเด็กๆพลิกไปนะคะก็จะเจอกับข้อมูลว่าการเพาะเบบีกะเพราของเราเนี่ยค่ะว่าเราจะทำยังไงอ่านเสร็จแล้วนะคะใครดูคลิปหรืออ่านเสร็จแล้วติ๊กถูกให้ครูโมเลยนะคะจากนั้นนะคะเรื่องการรดน้ำใครรดน้ำเรียบร้อยแล้วครูโมรดแล้วในคลิปครูโมก็ติ๊กถูกรดน้ำแล้วค่ะนะจากนั้นครูโมเอากะเพราของเราไปวางไว้ในที่ที่มีแดดสลัวนะคะอ่าครูโมก็วางแล้วถ้าฝนตกก็ไปวางไว้ในที่ร่มได้นะคะเดี๋ยวน้ำจะแฉะเกินไปเรียบร้อยก็เสร็จสิ้นภารกิจของวันที่ยี่สิบเจ็ดของเราคือวันนี้นะคะในวันพรุ่งนี้คือวันที่ยี่สิบแปดใช่ไหมคะตอนเช้ามาปุ๊บครูโมรดน้ำสมมุตินะสมมุติว่าวันพรุ่งนี้ครูโมรดน้ำวันที่ยี่สิบแปดรดน้ำเรียบร้อยแล้วครูโมก็มาติ๊กวันที่ยี่สิบเก้าติ๊กวันที่สามสิบติ๊กสามสิบเอ็ดนะคะแล้วก็วันที่หนึ่งวันที่สองติ๊กเรื่อยๆจนมาเจอวันศุกร์หน้าคือวันที่สามกันยานะคะเราก็ดูว่าเรามีภารกิจอะไรบ้างในวันศุกร์หน้าคือสามกันยาใช่ไหมครูโมบอกว่าภารกิจที่หนูต้องทำก็คือถ่ายรูปส่งครูโมถ้าใครถ่ายแล้วติ๊กถูกให้ครูโมอาทิตย์หน้านะคะไม่ใช่ทำตอนนี้นะนะคะจากนั้นอาทิตย์หน้าเนี่ยก็ควรจะต้องมีต้นอ่อนงอกให้ครูโมได้แล้วเด็กๆนับเป็นต้นๆเลยค่ะว่ามีกี่ต้นกรอกมานะคะเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปต้นไม้ต้นอ่อนที่งอกแล้วก็ถ่ายรูปจำนวนอ่าถ่ายรูปแผ่นพับตัวนี้ให้ครูโมด้วยประมาณนี้นะคะเราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ